กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงข่าวคราวนะครับที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับ ข่าวเกี่ยวกับวงการสีกากีนะครับนะตำรวจเอาอีกแล้วนะครับนะเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับก็เชิญติดตามรับชมรับฟังได้ในคลิปนี้นะครับเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับมี2ผัวเมียนะครับนะนักพนันออนไลน์นะครับนะเขาได้ตัดสินใจนะครับที่จะเปิด user นะครับเล่นการพนันออนไลน์นะครับเขาเปิดทั้งหมด3 use นะครับนะ3 user ก็คือบัญชีที่ใช้ในการเล่นการพนันออนไลน์นะครับแล้วเขาก็ลงทุนนะครับประมาณนะครับ 30,000 ถึง 40,000 บาทนะพอลงทุนเสร็จแล้วนะครับปรากฏว่านะครับเขาเล่นทั้งหมดนะครับ3เดือนเขาได้เงินมาจากการเล่นการพนันนะครับ2ล้านบาทเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับเขาชนะการพนันออนไลน์นะครับ2ล้านบาทนะเมื่อเขาเล่นได้เยอะนะชนะเว็บพนันออนไลน์ได้นะครับนะอันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเขามีสูตรนะหรือเขาอาจจะดวงดีดวงเฮงนะครับถึงได้มาตั้ง2ล้านบาทนะเมื่อเขาชนะเว็บพนันออนไลน์เมื่อเขาเล่นได้เยอะๆนะครับเว็บก็ทำการบล็อกเขาปิดบัญชีเขาปิด user เขานะครับนะ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ปรึกษากันว่าเขาจะไม่เล่นการพนันออนไลน์อีกแล้วเพราะว่าเว็บไซต์นะครับทำการบล็อกบัญชีเขาปิดบัญชีเขาแต่เรื่องราวมันไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับนะ ทีนี้นะครับเวลาผ่านไปไม่นานนะครับปรากฏว่านะครับมีคนอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นะครับนะบุกไปหาเขาที่บ้านนะครับนะไปข่มขู่ไปตบทรัพย์ไปรีดทรัพย์เขานะครับนะโดยบอกว่าถ้าหากเขาไม่คืนเงินที่ได้จากการพนันออนไลน์นะครับให้กับเจ้าของเว็บนะครับนะเขาจะถูกดำเนินคดีนะครับนะมีความผิดนะครับฐานที่เล่นการพนันออนไลน์นะครับจะถูกอายัดทรัพย์สินจะถูกยึดทรัพย์สินนะทีนี้นะครับด้วยความที่เขาเล่นการพนันออนไลน์เขากลัวความผิดนะครับเขาก็เลยนะครับยอมคืนเงินจำนวน 400,000 บาทนะ คนเหล่านั้นนะครับยังได้นำสร้อยคอทองคำพร้อมผ้าเลี่ยมทองของเขาไปนะครับมูลค่าอีกประมาณ 200,000 บาทนะครับเบ็ดเสร็จที่เขาจ่ายให้นะครับคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจนะคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นะครับทั้งหมดประมาณ 600,000 บาทนี่คือสิ่งที่เขาต้องจ่ายให้นะครับกับคนกลุ่มนั้นนะทีนี้นะครับเมื่อเขาได้สตินะครับนะคิดทบทวนไปมานะครับนะเขาก็เลยนะครับไปร้องเรียนกับทนายต้อมสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับนะเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเอากล้องวงจรปิดไปให้ทนายต้อมดูนะครับทนายต้อมก็เลยพาไปแจ้งความนะครับ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆนะครับ คนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับ4คนนะครับ เป็นตำรวจจริงๆนะครับ และเป็นตำรวจไซเบอร์2คนนะตำรวจไซเบอร์คืออะไรครับตำรวจไซเบอร์ก็คือตำรวจสืบสวนสอบสวนนะครับ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะมีหน้าที่ในการนะครับ จับเว็บพนันนะจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะแต่ในทางกลับกันนะครับ ในกรณีนี้นะครับตำรวจไซเบอร์นะครับกลับพาเจ้าของเว็บพนันนะครับ ไปข่มขู่ไปรีดทรัพย์ไปตบทรัพย์นะครับ กับคนที่ชนะพนันออนไลน์นะเพื่อนๆฟังแล้วอาจจะงงนะครับนะตำรวจไซเบอร์นะครับ กลายเป็นโจรซะเองนะครับนะแล้วอีก2คนนะครับ เป็นตำรวจสังกัดอยู่นครบาลนะนี่ก็คือนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมวันนี้นะครับตำรวจนะครับ พาเจ้าของเว็บนะครับ ไปตามคนที่ชนะเว็บพนันนะย้ำอีกทีเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับนะมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมนะครับนะหลายครั้งหลายคราวนะครับ เราจะได้ยินตำรวจไซเบอร์บอกว่านะครับ เจ้าของเว็บพนันอยู่ต่างประเทศนะเว็บพนันเปิดที่ต่างประเทศไม่สามารถตามจับกุมได้นะไม่สามารถตามตัวได้ แต่ความจริงเปิดเผยแล้วในวันนี้นะครับว่าเจ้าของเว็บพนันนะกับตำรวจไซเบอร์นะครับ รู้จักกัน ร่วมมือกันนะครับนะแล้วไปตามเงินนะครับ คนที่ชนะพนันออนไลน์นะเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่โด่งดังในสังคมออนไลน์นะครับ แล้วผู้คนก็จับตานะครับนะในขณะนี้นะครับตำรวจทั้ง4นายได้ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ว่ามีข้อเท็จจริงยังไงนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ มีข้อคิดเห็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม